สวัสดีครับเพื่อนๆครับเราอยู่ที่ EP 29 แล้วนะครับ เกี่ยวกับ การตั้งครรภ์แล้วก็การคลอดนะครับสำหรับใครที่ กำลัง อยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับเราก็ ลองมาศึกษาดูนะครับว่าเราเป็น มีอาการแบบนี้หรือเปล่านะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อ1นะครับ เริ่มมาก็คือรุนแรงเลยนะครับถ้าใครเคยตั้งครรภ์นะครับแล้ว เคยแท้งนะครับ นั่นมาจากอดีตชาติส่งสัตว์ท้องไปฆ่าไปขาย อดีตชาติทำแท้ง อดีตชาติทำผู้หญิงท้องแล้วให้เขาไปทำแท้ง อดีตชาติชอบปรุงอาหารด้วยไข่ปลา อดีตชาติช่วยพาเพื่อนไปทำแท้งอดีตชาติสนับสนุนคนทำแท้ง เราเห็นอย่างนี้เนี่ยในชาตินี้เราก็อย่าไปทำในทั้ง6ข้อนี้นะครับ โรคที่2นะครับ โรคไหมก็เป็นวิบากกรรมเนาะ การตายท้องกลม ตายท้องกลม มาจากอดีตชาติทำแท้งอดีตชาติฆ่าสัตว์ใหญ่ที่มีท้องแก่ โรคที่3นะครับเจ็บท้องทรมานก่อนคลอดมากกว่าปกติ มาจากอดีตชาติฆ่าสัตว์ท้องเพื่อทำอาหารมาจากอดีตชาติต้มยาบำรุงครรภ์ให้คนท้องกิน จนเขาแพ้ท้องอย่างหนัก โอ้อันนี้ปรารถนาดีนะแต่ว่า มันเป็นวิบากกรรมได้ไงไม่รู้4นะครับท้องนอกมดลูกมาจากอดีตชาติทำแท้งอดีตชาติตอนสัตว์ อ้าวการตอนสัตว์ก็เป็นวิบากกรรมนะครับทุกคน โรคที่5คลอดยาก มาจากอดีตชาติทำอดีตชาติให้แฟนทำแท้ง อดีตชาติทรมานข้าศึกโดยการทุบตีซ้อม อดีตชาติขังสัตว์ไว้ในกรง อดีตชาติขังสัตว์ไว้ในกรงโอ้โห ทำให้เป็นวิบากกรรมคลอดยากเลยนะครับ 6คลอดก่อนกำหนด มาจากอดีตชาติใช้แรงงานสัตว์ที่ยังเล็กอยู่ มาจากอดีตชาติให้แฟนกินยาทำแท้งแต่ไม่แท้ง คลอดก่อนกำหนด อ๋อ ให้แฟนกินยาทำแท้งแต่ก็คือไม่แท้งไงแล้วก็คือคลอดก่อนกำหนด อ๋อ อดีตชาติจับลูกหนูเป็นๆมาดองเหล้า7โรคที่7นะครับตอนแม่ท้องชอบกินยาหม่อง ชอบกินยาหม่องชอบกินสุนัขดมน้ำมันก๊าซ มาจากอดีตชาติชอบเอายาหม่องไปทาหรือให้คนอื่นกิน โอ้ อดีตชาติเป็นแม่ค้าขายเนื้อสุนัข อดีตชาติติดดมน้ำมันก๊าซ โรคที่8นะครับคลอดเกินกำหนด มาจากอดีตชาติล้อมเมืองให้ชาวเมืองอดอยาก มาจากอดีตชาติขังสัตว์ไว้ในคอกหรือกรงนานๆคลอดเกินกำหนด โรคที่9นะครับผ่าท้องคลอดลูก มาจากอดีตชาติฆ่าสัตว์ โอ้โห สมัยนี้เป็นกันเยอะนะ ใช่ป่ะ ผ่าท้องคลอดลูก หมายถึงว่า คลอดโดยธรรมชาติไม่ได้อะก็ ต้องผ่าท้องคลอดใช่ไหมครับ ก็เป็นการติด เป็นวิบากกรรมเนาะเป็นการส่งผลของวิบากกรรม โรคที่10นะครับตกเลือดตอนตั้งท้อง มาจากอดีตชาติแนะนำคนอื่นให้ทำแท้ง มาจากอดีตชาติทำยาทำแท้งให้ญาติ11ครรภ์เป็นพิษมาจากอดีตชาติขายวัวท้องไปให้เขาฆ่า12ต้องมาเกิดด้วยวิธี อิสซี แบ่งตัวอ่อน โอ้อดีตชาติสนับสนุนคนทำแท้งนะครับ โอ้13คลอดลูกด้วยวิธีผ่าตัดทุกครั้ง อดีตชาติฆ่าสัตว์ด้วยวิธีผ่าท้อง สรุปกรรมที่ทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการคลอด 1. ทำแท้งสนับสนุนคนทำแท้งฆ่าสัตว์แม่ลูกอ่อนจับลูกสัตว์มาฆ่ากิน 2. ขังสัตว์ไว้ในกรงหรือคอก และล้อมเมือง ไลฟ์หน้าจะเป็นโรคที่ขาแล้วก็ที่เท้านะครับ เรารู้เหตุแห่ง โรคแล้วเนาะเกิดโรคจากวิบากกรรมอะไรนะครับฟังแล้วก็อ่านเองเราก็แบบรู้สึก รู้สึกอึดอัดรู้สึกว่ามีความกังวลแล้วก็รู้สึกว่าจะทำยังไงดีถ้ามันทำไปแล้วสมมุติบางคนแนะนำเพื่อน ให้ไปทำแท้ง หรือแค่พาหรือแนะนำคลินิกหรือสนับสนุนหรือมีส่วนรู้เห็นแล้วก็เห็นดีเห็นงามไปด้วยเหมือนอนุโมทนาบาปเนาะสมมติมันทำไปแล้วตอนเราเป็นเด็กอะไรเงี้ยแล้วทำยังไงดี นี่นะครับวิธีแก้ไขวิบากกรรม กรรมที่เป็นบาปอกุศลเนี่ยเมื่อทำไปแล้วย่อมมีวิบากนำความทุกข์มาให้ ทั้งทุกข์จากภัยในอบาย ทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกข์จากปัญหาเศรษฐกิจ ทุกข์จากปัญหาครอบครัว และทุกข์จากปัญหาสังคม วิบากกรรมนี้จะทุเลาเบาบางลง หรือเลิกให้ผลกลายเป็นอโหสิกรรม ด้วยเหตุอย่างน้อย 3 ประการคือ 1. วิบากกรรมนั้นส่งผลจนหมดกำลัง อุปมาชาวสวนที่ปลูกไม้ผล เมื่อต้นไม้เติบใหญ่ให้ผลต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีจนหมดกำลังมันก็แก่ตายเลิกให้ผลไปในที่สุด 2. การขอขมาขออดโทษในสิ่งที่เคยผิดพลาดล่วงเกินไป ถ้าคู่กรณียังมีชีวิตก็ให้รีบไปกราบขอขมาขออโหสิกรรมจากท่าน ถ้าท่านลาโลกไปแล้วทุกครั้งที่ทำบุญให้อุทิศส่วนบุญไปให้ท่าน 3. ให้หมั่นสั่งสมบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง และอธิษฐานให้บุญไปตัดรอนวิบากกรรมให้เบาบางลง ให้บุญส่งผลก่อนดังที่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงท่านเคยสอนไว้ว่า บุญเหมือนน้ำในคลอง บาปเหมือนตอใต้น้ำ ชีวิตเหมือนเรือที่แล่นไปบนผิวน้ำ ถ้าน้ำในคลองลดลงตอก็ผุด เรือก็ติด อุปมาเหมือนคนที่บุญในตัวลดลงเพราะใช้ไปทุกวันไม่ทำบุญใหม่เพิ่มเติม บาปอกุศลที่เคยทำมาในอดีตก็ตามมาส่งผล ชีวิตก็มีแต่อุปสรรคจะประกอบธุรกิจการงานใดๆก็จะติดขัดไปหมด ตรงกันข้ามถ้าน้ำในคลองมากตอก็จมอยู่ใต้น้ำเรือก็แล่นผ่านไปมาได้สะดวก อุปมาเหมือนคนที่มีบุญมากทั้งบุญที่ได้สั่งสมมาในอดีตชาติ และบุญที่ทำในปัจจุบัน บาปอกุศลที่มีอยู่ก็ไม่มีโอกาสส่งผลชีวิตก็ราบรื่น จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย การแก้ไขวิบากกรรมยังมีอีกหลายกรณี บางกรณีใช้ได้ทั่วไป บางกรณีเป็นการแก้ไขวิบากกรรมเฉพาะเรื่อง มีสาระสำคัญพอสรุปได้ดังต่อไปนี้ 1. หักดิบเลิกทำสิ่งไม่ดีทั้งหลาย 2. ลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมด 3. รักษาศีล 5 ศีล 8 ให้บริสุทธิ์ 4. ให้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง ทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น 5. ให้ปลื้มในบุญทั้ง 3 ระยะทั้งก่อนทำขณะทำและหลังจากทำแล้ว ให้หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด 6. อธิษฐานจิตให้บุญที่ได้สั่งสมมาไปตัดรอนวิบากกรรมที่เคยทำไว้ 7. อุทิศบุญไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยไปเบียดเบียนไว้ 8. ถ้ามีโรคมากเกิดจากวิบากกรรมปาณาติบาตทรมานสัตว์หรือใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป ให้ปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานรวมทั้งถวายคิลานเภสัชกับภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป 9. ถ้าเป็นโรคผิวหนังให้ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดเสนาสนะในเขตสงฆ์เช่นหอฉันวิหารอุโบสถเจดีย์พระพุทธรูปเป็นต้น และถวายพระไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ 10. ถ้าเป็นโรคที่เกี่ยวกับตาให้ทำบุญถวายโคมประทีปจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยมองคนด้วยจิตเมตตา 11. ถ้าไม่ได้รับการศึกษาหรือการศึกษาไม่สูงให้ทำบุญสนับสนุนส่งเสริมการศึกษากับพระภิกษุสามเณรนักเรียนนักศึกษา และฝึกนิสัยรักการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ อันนี้อ่านเร็วไปปะครับ <laughs> อ่านเลยไปไหม คืออ่านทุกไลฟ์ไงแล้วเราก็ ชินปากนะ ไปต่อนะครับ12ถ้าล่วงเกินพระรัตนตรัยบุพการีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีศีลมีธรรมให้ไปกราบขอขมาขออโหสิกรรม13ถ้าเป็นภรรยาเบื่อชีวิตครองเรือนอยากเป็นผู้ชายให้ดูแลปฏิบัติสามีประดุจเทวดาหาโอกาสรักษาศีลแปดเมื่อทำบุญทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตให้ได้เกิดเป็นชาย14ถ้าจะแก้ไขวิบากกรรมเจ้าชู้ให้รักษาศีลแปดอย่างน้อยทุกวันพระจนตลอดชีวิต15ถ้าญาติมิตรใกล้ตัวยังไม่มีศรัทธาไม่เข้าใจเรื่องบุญให้ทำบุญใส่ชื่อญาติมิตรแล้วอธิษฐานจิตตามความปรารถนาไปก่อน16การทำบุญใส่ชื่อผู้ตายจะได้บุญเต็มที่กว่าใส่ชื่อตนเองแล้วอุทิศไปให้17ในวันพระขึ้น15ค่ำให้ทำบุญใหญ่อุทิศเจาะจงไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วหากหมู่ญาติมิตรอยู่ในยมโลกจะรับบุญได้เต็มที่18ให้สำรวจดูว่าในปัจจุบันชาติเรามีความบกพร่องเรื่องใดบ้างเช่นรูปวิบัติทรัพย์วิบัติหรือคุณวิบัติเมื่อสั่งสมบุญแล้วให้อธิษฐานจิตแก้ไขความบกพร่องนั้น19หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมได้เร็วขึ้น สรุปหลักในการแก้ไขวิบากกรรม 1. อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด 2. บาปทุกชนิดไม่คิดทำเพิ่มอีกเด็ดขาด 3. หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด 4. บุญทุกชนิดให้ทำเพิ่มขึ้นเข้มข้นทับทวี 5. หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย ทำตามนี้นะครับก็จะแก้วิบากกรรมวันนี้ ที่เกี่ยวกับ การตั้งครรภ์และการคลอดเนาะ ทำแท้งเนี่ยเป็นอะไรที่ ผู้หญิงเนาะ แบบ น้อยคนจริงๆอ่ะที่จะ ไม่มีส่วนรู้เห็นไม่สนับสนุนไม่อยู่ในแวดวงแบบกลุ่มคนที่ทำแท้งอ่ะ เพราะว่า มนุษย์เรานี่ก็คือมีความอยากรู้อยากลองอยาก คือต้องการความแปลกใหม่ พออยากรู้อยากลองในวัยเจริญพันธุ์ในวัยรุ่นเนี่ยมันก็มีโอกาสมีเพศสัมพันธ์กันง่ายๆนะครับแล้ว ด้วยความที่ตัวเองก็คือคิดว่าความรักนั้นมันคือจบแบบนั้นจบแบบแค่นี้อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ป้องกันพอไม่ได้ป้องกันมันก็เลยเป็นการ ก็ มีสิ่งมีชีวิต เรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า พอเกิดสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นแล้ว เราไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติคือยุติการ เจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตนั้นก็คือเป็นการทำแท้งนะครับ ก็เป็นวิบากกรรมอยู่ดีเป็นปาณาติบาตเป็นกรรมหนักมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นหรือสนับสนุนก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญมากเนาะแล้วก็อนุโมทนาบุญกับ บุญตรงนี้ด้วยที่คุ้มครองให้เพื่อนๆเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากวิบากกรรมวิบากมารนี้นะครับ เพราะว่าเรา เป็นบัณฑิตให้ตัวเองเราเป็นบัณฑิตให้กับผู้อื่นด้วยแล้วเราไม่ได้คบคนพาลเนาะเราก็เลยปลอดภัยจาก ภัยในวัฏสงสารในเรื่องนี้นะครับเรื่องการทำแท้งแต่ถ้าใครที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นไปแล้วก็ทำตามที่คุณนิวอ่านในหนังสือเล่มนี้เนาะ หนังสือชื่อว่ารู้ทันวิบากกรรมนะครับ เป็นแนวทางแก้ไข กรรมในทางพระพุทธศาสนาโดยตรงเนาะ ใครแบบฟังไม่ทันหรือเพิ่งเข้ามาเนี่ยก็ตามไปดูแอปแดงได้นะครับอยู่ในหน้าโปรไฟล์ก็เป็น ไลฟ์ยาวไม่ได้ตัดต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มที่จะตัดเป็นคลิปสั้นๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้น้องๆ คือกำลังจะ เหมือนกับให้คนมาช่วยทำอ่ะเพราะว่าคนยังไม่ได้มีเวลาที่จะทำตรงนี้เนาะก็นั่นแหละครับก็ถือว่า สิ่งดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนาะ ให้ถึงกับเพื่อนๆได้ง่ายๆอ่ะเพราะว่าบางทีมันยาวมันพูดเรื่อยเปื่อยบางทีแบบอาจจะไม่ได้อยากฟังทุกคนมีเวลาเร่งรีบเหลือเกินในยุคนี้นะครับ ก็ถือว่า ใครที่ทนทุกข์อยู่ขอให้เขาพ้นทุกข์เนาะใครที่ อยู่ในแวดวงกลุ่มเพื่อนคนรู้จักที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ก็แชร์คลิปนี้ไป ไม่ต้องไปทำพิธีกรรมอะไรแบบ เสียเงินเสียทองครับทุกอย่างด้วยทานศีลภาวนาแล้วก็ทำให้ถูกจุด เนาะก็จะ ระงับ กงล้อแห่งกรรมนั้นได้ถ้าเป็นอโหสิกรรมต่อคู่กรณีนะครับก็คนนิวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ